สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนเช้าวันเสาร์นะคะสายๆเนาะไม่รู้ว่า FC ตื่นนอนกันหรือยัง ชุดนี้ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 3 ค่ะ แอดก็รวบรวมชุดข้อมูลแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง ช่วงท้ายคลิปก็เป็นข้อมูลชุดเลขดับเช่นเคยเนาะมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าในส่วนของ EP ที่ 3 นี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้างในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นชุดผลงานของ @ยืนนะคะ ข้อมูลชุดนี้ค่ะหลักร้อยของเขาก็จะให้เลข4เลข6เลข1เลข5เลข7ข้อมูลชุดหลัก10ด้านบนก็ให้เลข1เลข4เลข7เลข2เลข5ข้อมูลชุดหน่วยด้านบนให้เลข3เลข7เลข9เลข6แล้วก็เลข8แอดไม่เจอผลงานของเขาอยู่หลายงวดเนาะงวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ขอบคุณชุดผลงานของ @ยืนด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคค่ะแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะชุดวันที่16ตุลาชุดนี้ก็พลาดไปหลุดไปสลากออก696กับ61ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของเขาให้เลข4เลข7เลข5เลข8เลข9แล้วก็เลข6แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขเจาะใจลุงหวังกันเลยค่ะผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ96นะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะเลขเด่นของลุงหวังให้เลข7เลขรองให้เลข6เจาะข้อมูลชุด2ตัวก็จะมี73 74 76 78 63 64 68 69เจาะข้อมูลชุด3ตัวก็จะให้378จริงๆชุดผลงานของลุงหวังเลขเด่นกับเลขรองก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะตัวเจาะก็นานๆเข้าทีนะคะไม่รู้ว่าชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อเนื่องไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของให้ด้วยใจค่ะ ก็แนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 696 กับ 61 ส่วนข้อมูลชุดงวดวันที่ 1 ตุลาคมชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 7887 จริงๆของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ผลงานแนวทางงวดนี้นะคะสำหรับ FC ที่ชื่นชอบเราก็มาตามกันต่อค่ะ เจาะข้อมูลของเขาก็จะมี 10 30 50 11 31 51 12 32 52 ชุดกันก็คือ 62 นะคะ ข้อมูลเลขจับก็จะมีเลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ข้อมูลชุดเน้นของเขาค่ะจะเน้นไปที่ 31 32 51 52 ตัวกันก็คือ 62 ข้อมูลเลขจับก็คือเลข 6 กับเลข 8 แอดก็ขอบคุณผลงานของให้ด้วยใจด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของแอดสตางค์กันบ้างค่ะ ชุดนี้จะเป็นครบ 2 ตัวด้านบน ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีเข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป สลากออก 96 ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขานะคะ จะให้ 90 91 92 93 94 95 96 01 02 03 04 05 06 12 13 14 15 16 23 24 25 26 34 35 36 45 46 แล้วก็ 56 ผลงานของแอดสตางค์เราก็มาดูข้อมูลชุดด้านล่างกันต่อนะคะ ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้อันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่ตัวกลับค่ะ ก็คือ 1661 ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขานะคะ ก็จะให้ 89 80 81 82 83 84 85 90 91 92 93 94 95 01 02 03 04 05 12 13 14 15 23 24 25 34 35 แล้วก็ 45 ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะ ผลงานของแอดสตางค์ค่ะ เราก็มาดูชุดเลขดับกันต่อเลย แล้วก็ข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นข้อมูลชุดเลขดับ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ทางกองสลากไม่มีเลขดับเนาะ เป็นเพียงแค่อาจารย์คิดคำนวณความไม่น่าจะมาของตัวเลข ชุดนี้ก็จะเป็นดับด้านล่างไม่น่าลงทุนของเขานะคะ ผลงานย้อนหลังก็มีหลุดไปบ้างเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะชุดนี้อันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก 61 ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะ ดับล่างไม่น่าลงทุนจะให้ 4 5 0 3 8 7 5 8 6 1 9 0 1 6 7 4 3 2 แล้วก็ 29 ของเขาอันนี้จะเป็นชุดดับตรงๆตัวกลับไม่เกี่ยว ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนของแอสตางนะคะแนวทางงวดที่แล้วค่ะชุดนี้ให้เลข 4 มาสลากออก 696 หลักหน่วยออกเป็นเลข 6 ก็ถือว่าผ่าน แนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนนะคะของแอสตางให้เลข 2 แอดก็พยายามรวบรวมมาแบ่งปันให้ในคลิปเดียวกันเนาะแอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของแอดกุ้งแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 4 มาสลากออก 61 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของแอดกุ้งให้เลข 1 ต่อมาจะเป็นหน่วยขาดล่างนะคะของแอดกุ้งแนวทางงวดที่แล้วให้เลข 2 มาสลากออก 61 หลักหน่วยออกเป็นเลข 2 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะหน่วย ด้านล่างขาดของแอดกุ้งให้เลข 1 แอดก็ขอบคุณของแอดกุ้งด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ 10 ด้านล่างนะคะของอาจารย์เบบี้จังแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 7 มาสลากออก 61 หลักหน่วยออกเป็นประธานโทษค่ะหลัก 10 ออกเป็นเลข 6 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 ด้านล่างของอาจารย์เบบี้จังให้เลข 0 แอดก็ขอบคุณของเบบี้จังด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนของคนโคราชแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 7 มาสลากออก 696 หลักหน่วยออกเป็นเลข 6 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนนะคะของคนโคราชให้เลข 6 แอดก็ขอบคุณของคนโคราชด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของ อิคิวซัง ผลงานแนวทางงวดนี้ให้เลข 8 แอดก็ขอบคุณของ อิคิวซัง ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นดับด้านบนทุกหลักของผังเลข แนวทางงวดนี้ให้เลข 3 อันนี้ของแอดก็ไม่เจอผลงานของเขาอยู่หลายงวดเลย งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้เผื่อมี FC ท่านใดชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ